ดีจ้า
หน้าที่เหมือน AHA เหมือนแลคติกเหมือนไกลโคลิกไม่ติดนะคะ
อ่ะ นี่เรามาตัวใหม่นะคะของ
แต่ว่า
Too Faced นะจ๊ะ
อ่อนโยนมาก
ตัวใหม่ของเขานะคะมาเป็นแบบเซตๆเลยนะคะ เป็น4เซตด้วยกันนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวล
วันนี้เราจะมาเซตแรกก่อนนะคะ
PHA บวก BHA รวมกันในเซรั่มกี่เปอร์เซ็นต์คะมาใครพิมพ์ตอบได้
เอาตามที่ของมีนะไม่ได้แบบ ว่า
ตอบมาเลยค่ะ
เอามาดูทุกเซตนะคะเซตแรกนะคะมันจะมาพร้อมกับ
โอเคสยามเซ็นเตอร์อันนี้ใครเอ่ยเปรี้ยวแน่เลยใช่ไหม
อันนี้ ค่ะนี่คือ Peach Bloom นะคะ
26%ถูกต้องนะคะทุกคนตั้งใจฟัง
Color Blossoming นะคะ Lip and Cheek Tint นะคะ
พี่เปรี้ยว ค่ะพี่นัท ชื่อพี่เปรี้ยวลงท้าย
เพราะฉะนั้นมันใช้ได้ทั้ง Cheek Tint ขออนุญาตลงเป็น Cheek ก่อนนะคะ
เรียบร้อยค่ะ โอเค มาต่อกันนะคะทิปตัวนี้ไม่ได้เอาไม่มีสินค้ามาลองนะคะเขาบอกว่าให้หยดเซรั่ม 1-2 หยดนะคะแล้วก็แบ่งใบหน้าออกเป็น4ส่วนหน้าผากนะคะหน้าผากจัดเป็น1ส่วนอันนี้ใช้ 1-2 หยดแก้มทั้งสองข้างก็ใช้ 1-2 หยดแล้วก็เนี่ยแก้มตรงเนี้ย
ตอนนั้นฉันลงอุทัยทิพย์นะ
1-2 หยดเนาะ ข้างละ 1-2 หยด แล้วก็บริเวณนี้
ก็เป็นม่วงละเรือละเรือนะคะ
เริ่มจากจมูกนะคะบริเวณนี้ก็ไล่มา นะคะนวดนวดนวดแล้วก็กดเซรั่มให้ซึม HA ค่ะ
นี้ลงแล้ว เงาปะ
โซเซรั่มต่อจาก PHA ต่อจากคอเซรั่มใช่ไหม
ดีเนาะเด็ดเนาะ
ใช่
นะคะอ่ะ มันจะจับคู่นะคะกับ
ทำไมพี่บอก
Too Faced นะคะ Light My Fire นะคะ
เพราะว่าเราต้องการ ให้ตัว PHA อ่ะมันควบคุมความมันใช่ไหมคะก็ทาเป็น
สีแบบนี้
เมื่อกี้บอกอะไร เอาใหม่ โอเคให้ต่อทาคอเซรั่มก่อนแล้วตามด้วย
แก้มม่วงแล้วอย่า ทาตามม่วงตามนะเดี๋ยวเขานึกว่าผัวซ้อมนะจ๊ะ ไม่ใช่ อ่ะ
แล้วก็ค่อยทาโฟมเซรั่มค่ะเพื่อ
ค่ะ ก็มาทางสีส้มนะคะอ่ะ
การเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็เติมความชุ่มชื้นโอเค
เดี๋ยวลงไปพร้อมกันนะคะ
ถ้าจะใช้ทั้งตัวสองถุงนะพี่นัทพี่ขอ2คะแนนให้ทั้งตัวนะคะ
อ่ะ
ถ้าจะใช้
เริ่มจากสีเหลืองตรงกลางก่อนนะคะ
สองตัวนี้ กันเช้าเย็นสามารถใช้ได้ค่ะแต่ว่าอย่าแนะนำให้ลูกค้าใช้ นะคะให้ใช้คอเซรั่มก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วย โซเซรั่มนั่นเองเพราะเรามุ่งเน้นผลที่เขาจะลงไปทำความสะอาด เนาะเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวที่มันแนบกับผิวสนิทลงไปด้านล่าง มา อีกคอลเลกชันหนึ่งนะคะที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้ก็คือตัว Colorful Skin Care เนาะออกมาใหม่นะคะน่ารักมากๆเลยตัวนี้เป็น Sleeping Mask นะคะ
อ่ะ สีต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้
พี่ได้ลองแล้วเนื้อดี
นะคะ
เนื้อดีมากเนื้อมันจะเป็นเจลๆนะคะ สปริงเดี๋ยวเราจะมีตัวไหนออกมาบ้างมันจะมี Face Sleeping Mask เนาะแล้วก็จะมี Lip Sleeping Mask นะคะมุ่งเน้นไปที่การดูแลผิวระหว่างค่ำคืนนะคะส่วนตัว Key Offer เนี่ยจะเป็น One Minute Mask ที่เราเคยเรียนกันไปแล้ว วิตามิน Mask เนี่ยจะ delay นะคะมาช่วงหลังจาก
เป็นไร
ถัดมานะคะเป็นตัว Night Care
อ๋อแชร์สกิน สุดท้ายนะคะเราจะปิดท้ายสีสุดท้ายด้วย
Skincare ที่เราเรียกว่า
สีนี้
Blue Night Care
นะคะ ที่เป็น glitter อยู่ด้านบน
วันนี้ มันคือ Sleeping Mask นะคะ คุณสมบัติขอให้ไปอ่านเอาเอง วันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูเนื้อให้เห็นเนื้อกันก่อนนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเหมือนเจลครีมแบบเนี้ย
เออมันเด็ดมากเลย
น่าใช้มาก ใช่แบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก ตัวนี้เป็นสูตรที่เป็นสูตรวิตซีนะคะ แต่ว่ากลิ่นอ่ะ มันไม่ได้เป็น fruity นะ มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มันดูแพงกว่า ค่ะ
จากนั้นนะคะ ตัวนี้มันมีอยู่ใช่ไหม
สวยมากเนาะวิธีการใช้นะคะ
แล้วก็
สมมติเราใช้sleeping mask นะ เราทาลงไปเลยค่ะบนผิว หนาได้เลยตัวเนี้ย ทาลงบนผิวนี่ ไหมคะ
แบบไม่ตั้งใจอ่ะ
มีความเย็นมากเนาะนี่ส่องไฟนิดหน่อย ทาให้มันเคลือบไว้อย่างเงี้ยเมื่อวานลองทาบนหลังมือนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาทีอะเนื้อมาสก์จะถูกดูดซึมลงไปในผิวเลยค่ะ อันนี้คือ soothing มาก ให้ความเย็นมากนะคะ แล้วเนื้อมาสก์มันจะซึมลงไปในผิว คล้ายๆกับตัว สีอันนั้นสีเขียวใครเคยลองบ้าง
เนี่ยแก้มเธอมันจะไม่ได้ดูดำโอเคปะ
เราทาไว้ แล้วมันจะซึมลงไปเลย สักพักหนึ่งมันจะเป็นความ
เพราะว่าเราใช้สีม่วงลงใช่ไหม
นิดหน่อยเราก็ใช้มือกดเอานะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ย ข้อสำคัญของมันอะอย่าไปขายลูกค้าว่าซึมเร็วนะ
นี่ไง
เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการคุณ
สุดท้ายนะคะ เรามาปิดด้วยตัวเดิมนะคะ ตัว Peach Bloom นะคะ
ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่อยู่กันมา 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเค คงแบบเอียงนาทีแล้วล่ะ แต่ว่าเชื่อว่าประโยชน์หรือว่าความรู้ที่เราได้ในวันนี้นะคะ จะนำไปสามารถส่งต่อเพื่อนได้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ
จริงไหมเนี่ยพี่เออ
ลาไปจากปากโลก บ๊ายบาย บาย เฮ้ย ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ต้องใช้นะหน้าแห้งนะเราช่วงนี้หนักแป้ง
ของเรายังไม่ออกใช่ไหมพี่ปู
ออกเลยก็ได้ค่ะ ออกเลยก็ได้ค่ะ แป้งนะคะผู้หญิง
บัฟฟี่ต้องใช้นะไอตัวที่ sleeping mask อะค่ะ เพราะว่าคนอายุเยอะปากมันจะอยู่ไงเราสาม
เนี่ยตรงเนี้ยเริ่มซึมแล้วเห็นปะไม่มีอะไรติดออกมาละเมื่อกี้
ลุคที่2ค่ะนะคะ เริ่มจากตัว Peach Bloom ก่อนนะคะ ลุคที่เราลืมบอกสีเนาะนะคะ ลุคที่แล้วมันคือ Grape Pop นะคะ อันนี้คือ Guava Glow นะคะ สีจะต่างกันเล็กน้อย เมื่อกี้นั้นจะออกม่วงๆเนาะ อันนี้เป็นชมพู นะคะ เช่นเดิม ฟาดลงไปนะคะ อย่าได้ยั้ง หลายคนบอกว่าเวลาลงเป็นตินน่ากลัวมากคุณพี่อะไรอย่างงี้ แต่เราแม้แต่จะบอกว่าเวลาลงเป็นตินนะคะ คุณต้องลงแล้วก็ อย่างนี้นะนี่ ความที่มันควบคุมยากกว่าเดิมอะค่ะ มันจะไม่เหมือน แต่ก็เรายังใช้สูตรการแต่งแบบเดิมก็คือ บริเวณที่ติดกับจอนผมอะค่ะ ก็ ทำให้มันดูเข้มกว่านะคะ เนี่ยเห็นความเงาปะเห็นเงาสีปะ มันจะได้สีที่อ่อนแล้วดูเป็นธรรมชาติดูแก้มชมพูแบบละเลื่อละเลื่ออย่างนี้ เนาะ ถึง อายแชโดว์นะคะ นี่คือ Kitty Like to Scratch นะคะ ตัวนี้ นะคะ สีมันก็จะออกไปแนวชมพูบ้างมีปนน้ำตาลเล็กๆแล้วก็มีดำ นะคะ วันนี้เราจะใช้สีประมาณแบบออกไปทางชมพูนิดๆนะคะ ซึ่งมันก็จะไปทางนี้นะคะ ตัวนี้1นะคะ อันนี้2แล้วก็จะปิดท้ายด้วยสีนี้1 2 3นะคะ ลงสีแมทเป็นเบสก่อนนะคะ จากนั้นลงสีนี้นะคะ สีที่เป็น ตัวเหมือน เพร์ลเล็กๆนะคะ ตัวนี้สีชมพู ตาเราก็จะสว่างขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะ ปิดด้วยสีนี้นะคะ เป็นน้ำตาล เป็นกลิตเตอร์ทองทอง คือมีความน่ารัก แต่ก็มีความแบบแอบร้ายเล็กๆ นะคะ ประมาณนี้ ตัวลิปนะคะ เราก็ใช้สีเดิมนะคะ ตัว กัวว่าโกลนะคะ หลายคนถามว่าทำไมต้องแบบมีแป้งๆอยู่บนปากนะคะ ก็คือทำให้ลิปมันติดนานขึ้นนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีลิปฟิกนะเธอ ที่มันสามารถทำให้ลิปสติกติดอยู่บนริมฝีปากได้นานขึ้นนะคะ จะใช้ลิปฟิกก็ได้ลิป primer ก็ได้นะคะ
รับสายเนี่ยมีอันนา
Finish look จ้า เป็นไง โอเคปะ เลิศเนาะ
เลิศเนี่ยแต่ละคน
อ่ะ มาจ้าลุคที่3นะจ๊ะ ก็มากับ Peach Bloom นะคะ เหมือนเดิมสี Strawberry Glow นะคะ ก็ชมพูมากขึ้นนะคะ เช่นเดิม ก็ยังเป็นความ glow เหมือนเดิมนะคะ ยังเน้นให้ดูแต่งหน้าแบบ glow เหมือนเดิม โดนะคะ นี่คือแพ็กเกจที่3นะคะ Let's Play ข้างหน้าก่อน ปุ๊บ นะคะนี่เป็นแบบนี้ เดนิเอล โอ้โห ก็มีทั้งสีออกไปทางชมพูและส้มแต่ชมพูมันจะเยอะกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปทาง ไหนๆมันมี glitter แล้วก็ไปทาง glitter เนาะ เริ่มจากตัวบนอันนี้นะคะ ค่ะตามมาด้วยนะคะ glitter อันนี้นะคะติดกันเลย อยู่ในแคร์ลุกฟาดเข้าไป แล้วก็สุดท้ายนะคะ glitter อันนี้สีนี้สีเข้มนะคะ เช่นเดิมนะจ๊ะใส่ไป ที่ปลายตา นะ ที่สุดอีกแล้ว ท้ายสุดกับลิปนะคะวันนี้เราพิเศษนะคะเรามีตัวลิปบาล์มมาด้วยนะคะอันนี้คือ Playful Pink นะคะ Color Blooming Lip Balm นะคะเป็นอย่างนี้ เป็นลิปบาล์มแต่ว่ามีสีเล็กๆ ยังไม่สะใจ ขอ top ด้วย อันนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ กลับไปที่ Strawberry Glow นะคะ นี่ไงเรียบร้อยแล้ว ง่ายจะตาย ดูฉ่ำๆสีชมพูนะคะสำหรับวันนี้ จ้ามาลุคที่4จ้ะหลายคนบอกพี่ค่ะมันโดดไปโดดมา <laughs> ตอนนี้แบบเป็นผมแล้วมาแล้วนะ อ่ะ ลุคที่4นะคะมากับ Lip and Cheek Tint นะคะตัว Peach Bloom สี Peach Glow นะคะ อันนี้แตะมาในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวเพิ่มให้อีก หลายคนรู้สึกแบบว่ามันน้อยไป มันเพิ่มได้ มันก็จะออกเป็นโทนแบบม่วงๆหน่อยนะคะ มันก็มาที่ตานะคะ วันนี้เป็น palette ที่ชื่อว่า That's My Jam นะคะ ก็ เหมือนแยมบลูเบอร์รี่นะคะ แต่มันจะแอบมีแท็ก สีส้มมาเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะใช้ไปทางสีม่วงนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ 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 นะจ๊ะ มันจะขวนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นสีนี้ มีความเป็นม่วงยูนิคอร์นอยู่นะคะ สวยดีนะ พอลงกับตาแล้วละมุนมากเลยอ่ะ ออกทางแบบลาเวนเดอร์เล็กๆนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือปิดด้วยสี ม่วงอันนี้นะคะ เจนิว งดงามจะตาย ปิดกันที่ลิปนะคะ ก็ใช้2ตัวนะคะ ก็คือตัว Too Faced Peach Bloom ที่เป็นลิปนะคะ สี Peach Punch นะคะ ออกส้มๆแบบนี้ มันก็จะมีสีของมันอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปิดจบด้วย ตัว Peach Bloom นะคะ Color Blossom ที่เป็นตัวลิปตัวนี้ ตัวที่เราใช้ตรงแก้มนั่นแหละ สีมันก็จะกำลังดีนะ มันจะดูไม่แบบ นี่มากเกินไป เรียบร้อยจ้า ทั้ง4ลุคนะคะ อันนี้คือลุคล่าสุด อันนี้ก็คือทั้ง 4 ลุคที่แต่งไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Light My Fire นะคะ Kitty Like to Scratch นะคะ Let's Play แล้วก็ That's My Jam ค่ะ ลองแต่งตามกันดูได้นะคะ Eyeshadow Palette ของเขานะคะ เพียง 980 บาทเท่านั้นนะคะ ตัว Lip and Cheek Tint นะคะ 900 บาทนะคะ แล้วก็ตัว Lip Balm เพียง 650 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ลองมาใช้กันดูได้นะคะ ที่ เคาน์เตอร์ใน Sephora ทุกสาขานะคะ หรือว่าจะ ตามเคาน์เตอร์ของ Too Faced นะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศเลย วันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันอีกทีหน้าจ้า